สวัสดีครับ สบายดีทุกคน มามื้อนี้ก็ สิมาหมกปลาพี่น้อง นี่ได้ปลากดสองโตพี่น้อง สิหมก หมกหม้อหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่หมกแซ่บๆนี่นี่เครื่องปรุงก็มีอันนี้ พริกสด ตะไคร้ อันนี้หัวหอมแดง ข่านี่ข่า แล้วก็ใบมะกรูดกระเทียม เนี่ย เครื่องปรุงไม่ใช่นี่เลยพี่น้อง ที่เฮ็ดหมกหม้อ ขั้นตอนแรกครับเอาปลาลงหม้อก่อนเนาะพี่น้อง นี่ ใส่นี่เลยเทลงเลยพี่น้องนี่ อันดับแรกปลา นี่ปลากด ตั้งนี่เลยเนาะพี่น้องแบบง่ายๆ แล้วก็จะเอาไอ้เครื่องปรุงลง เอาตะไคร้ลงก่อน พริกสด ผ่าครึ่ง ลงไป กระเทียม หัวหอมแดงลงไป ข่าใบมะกรูด อ่าเรียบร้อยแล้ว มันนี่ก็ ใส่ปลาแดก หน่อยหนึ่งพอมีกลิ่นหอมพี่น้อง นี่ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เนี่ยหมกหม้อแบบง่ายๆพี่น้อง เติมน้ำตาลจักหน่อย ใส่หลายเด้มันสิหวาน แล้วแต่ผู้มักเนาะบ่ต้อง ใส่น้อยหนึ่ง เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งลงไปเพื่อความหอม บัดที่นี่ก็สิเอาน้ำใส่ ถ้าบ่ใส่มันสิบ่สุกพี่น้อง ใส่น้ำ กะประมาณให้ปลามันสุก นี่ หมกหม้อ บัดนี้ก็สิเอานี่ต้นหอมนี่ใส่ ตัดใส่เลยนี่ง่ายๆ อ่า ตัดต้นหอมใส่พี่น้อง เฮ็ดอยู่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ต้นหอม ผักชี ชีหอม ใส่ลงไป เฮ็ดหมกแบบง่ายๆพี่น้อง นี่ลักษณะประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ แล้วเรียบร้อยก็ปิดไฟหมด นี่ ไฟเรียบร้อย ใส่เลยบัดนี้ หอมๆแซ่บๆ มาบัดนี้ก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งพี่น้องให้มันสุกเอาฝาปิดไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าหน้าตาจะเป็นอะไรเนาะ มาพี่น้อง บานนี้ สุกได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมกิน มาบัดนี้ก็ จะมาเปิดเบิ่งนำกันพี่น้องว่าหน้าตาจะเป็นอะไรเนาะ ว่าจะแซ่บขนาดใดมา เปิด แคนว้าวนี่พี่น้อง หมกปลากดหมกหม้อพี่น้องเอ้ยนี่ไข่มัน สุดยอดปะนะ โอ้ยพร้อมกินแล้วพี่น้องสุกเรียบร้อยวันนี้ พร้อมกินนี่หัวมัน มาสิลองชิมมันก่อนพี่น้องว่ามันนัวปะ ว้าว อือหือสุดยอดพี่น้อง มา อันนี้ก็ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องสุกเรียบร้อยพร้อมกินมันกินนำกันเด้อ ไป สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนมา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงพี่น้องเอ้ย นี่มื้อนี้ได้เมนู หมกปลาพี่น้อง หมกปลากดพี่น้องหมกหม้อนี่ว้าวนี่ มา บ่ไหลหางพี่น้อง นี่เขา กินเพื่ออยู่พี่น้องเก่านี่ นี่กินคนเดียวเก่าพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ก็สิมีผักแกมก็สิมีนี่แจ่วกะปิ แตงกวา แล้วก็มะเขือ ผักบุ้งหน่อยนึงพี่น้องนี่ มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินหมกปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินแจ่วกะปิก่อนนะจักหน่อย อันดับแรก นี่แจ่วกะปิ อืม แซ่บพี่น้อง อืม นี่ไข่พี่น้อง ไข่ปลากด อืม อือฮึ กินแบบง่ายๆพี่น้อง เรื่องเป็นเรื่องเนี่ยปลากด โอ้สองโตเนี่ยเติมพี่น้องมีไข่เต็มท้อง มันเป็นมัน มาเลยมาเลยเริ่มกันพี่น้อง เจ้าปี พริกพริกแดงบ่มีพี่น้องเนี่ยพริกเขียวเนี่ย พริกนั่นเนี่ยพริกเขียว ผ่าครึ่งโอ้สุดยอดเลย ขาเหลือง แซ่บแซ่บ เอามืองมเอาพี่น้อง อืม โอ้แซ่บ โอ้สุดยอด มัน ต้นหอม โอ้แซ่บพี่น้อง กินบ่ปากบ่ติงเลย แซ่บหลาย เดี๋ยวหัวพี่น้อง หมกปลากด มาหัวมันก่อน โอ้แซ่บครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้กันเนาะ อิ่มน้ำซ้ำราญเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ ขอช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เด้อพี่น้อง สิ่งหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้อง สบายดี